ถ้าให้ไปแล้วเป็นตัวสำรองก็ไม่ไปดีกว่า เลนโด ทรอสซาร์ครับยอมรับว่าเขาสนใจไปสิงห์บลูเชลซีจริงๆ แต่ไปขอแค่ได้ลงเล่นก็พอแล้ว ทางเลนโด ทรอสซาร์ครับยอมรับนะว่าสนใจตามแกรมพอตเตอร์ไปที่เชลซีหากมีโอกาส แต่ก็ต้องได้รับโอกาสลงสนามด้วยไม่ใช่ไปนั่งเป็นตัวสำรอง ปีกชาวเบลเยียมอย่างทรอสซาร์ครับเป็นหนึ่งในนักเตะสำคัญของแกรมพอตเตอร์ตอนที่คุมไบรตันอยู่ โดยเขาฝากผลงานยิงไป 8 ประตูจาก 35 เกมทุกรายการครับเมื่อซีซั่นที่แล้ว และฤดูกาลนี้ก็ยิงไป 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ด้วย การอำลาทีมไบรตันของแกรมพอตเตอร์เนี่ยทำให้เกิดคำถามหลายต่อหลายคำถามจากนักเตะหลายๆคนนะครับก่อนที่ตลาดเดือนมกราคมจะเกิดขึ้น ดาวเตะวัย 27 ปีอย่างทรอสซาร์เองครับก็สนใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับเชลซีในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะถ้าได้รับโอกาสนะครับถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็อยากได้รับโอกาสลงสนามมากกว่าจะไปเป็นแค่ตัวสำรอง มาฟังคำพูดของทรอสซาร์กันหน่อยเขาบอกว่า โค้ชของเราลาไปคุมเชลซีแล้วแต่การทึกทักว่าผมจะย้ายตามเขาไปนี่มันไม่ make sense เลย ถ้ามีโอกาสเกิดขึ้นผมก็อยากไปนะแต่ผมอยากลงสนามไม่ใช่ไปนั่งข้างสนาม ก่อนหน้านี้ครับทรอสซาร์เองเนี่ยก็บอกกับนักเตะไบรตันว่าไม่แปลกใจเลยที่แกรมพอตเตอร์โดนทีมอย่างเชลซีเนี่ยดึงตัวไปรับตำแหน่ง และตอนนี้เขาก็ตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับโรเบโต เดแซบี้กุนซือคนใหม่ของไบรตัน เขาก็บอกต่ออีกนะว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นค่อนข้างรวดเร็วมากวันหนึ่งเราได้ยินข่าวว่าจูเคิลถูกปลดและแกรมพอตเตอร์ก็ไปรับตำแหน่งแทน มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างช็อกสำหรับเราแต่เรารู้ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะต้องไปเพราะเขาเป็นกุนซือที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับแกรมพอตเตอร์ ช่วงแรกก็แปลกใจสักหน่อยอ่ะแต่ตอนนี้มันก็ต้องปรับตัวและตอนนี้มีโค้ชคนใหม่เข้ามาและสโมสรกับนักเตะก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปผมตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับโค้ชคนใหม่อย่าง โรเบโต เดแซบี้ อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของเลนโด ทรอสซาร์นะครับที่มีต่อแกรมพอตเตอร์แล้วก็กุนซือใหม่อย่างโรเบโต เดแซบี้นะครับเขาบอกว่าใจหนึ่งเขาเนี่ยก็อยากย้ายไปสิงห์บลูเชลซีถ้ามีโอกาส แต่ถ้าไปแล้วเนี่ยขอเล่นเป็นตัวจริงได้ไหมถ้าให้ไปนั่งเป็นตัวสำรองก็ไม่ไปดีกว่างี้ก็ขออยู่ไบรตันอะไรประมาณนั้นนะครับอีกใจหนึ่งเขาก็บอกว่าอยากร่วมงานกับโรเบโต เดแซบี้กุนซือคนใหม่ของไบรตันก่อนมันน่าจะตื่นเต้นมากๆนะครับประมาณนี้เลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเลนโด ทรอสซาร์ครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม